เก็บกระเป๋าไปไหนหรอ
จะไปตามหาพ่อ
เจ้าแม่ดาราเสด็จแล้ว
คนรักที่หายไปก็จะกลับคืนมา
เอากล้องไปไว้ในฉลอมเสร็จแล้วก็ไข่บังไว้ แค่เนี้ยก็ไม่มีคนเห็นแล้ว
ไข่พี่ชาวบ้านเข้ามาฝาก
กล้องจิ๋วไม่ได้อยู่ตรงที่เขาทำพิธีแล้ว
เอาไงล่ะส้มจี๊ด
แสงทองส่องฟ้า นภากว้างใหญ่ พวกเราเดินไปตามรอยตะวัน สุดทางที่ฝันสักวันก็คงได้เจออย่ารีรอนะเอออย่าโลเลนะใจ เก็บเกี่ยวเรื่องราวมาแบ่งปันกันไปในวันที่โลกหมุนไปอย่าหลับไหลลืมลงส่งเสียงน้อยๆไปล่องลอยในใจคนด้วยหัวใจของวัยสนให้ผู้คนได้เบิกบาน ไว้ตนยกกำลังสิบ สีสันของวันที่รู้เดียงสา ทำชีวิตให้มีชีวามาสื่อสารออกมาเป็นภาษาใจ
ฉันเข้าไปเลยนะปั้น
โอ้ยร้อนชะมัด ขออนุญาตนอนพักก่อนประชุม
อ้าวเพื่อ ลุกขึ้นมาช่วยกันคิดหัวข้อการถ่ายคลิปอาทิตย์นี้ก่อน ลุกขึ้นมา
แป๊บนึง
อ้าวปั้น เก็บกระเป๋าไปไหนหรอ ไปเที่ยวกับแม่หรอ
ไม่ใช่ จะไปตามหาพ่อ
อ๋อ ไปตามหาพ่อ ฮะ แล้วนายบอกแม่หรือยังอะ
เจ้าแม่ดาราเสด็จแล้ว เอาเร็วเร็ว
ใครมาเสียงดังหน้าบ้านเราเนี่ย
วิหารเจ้าแม่ดารา
ไม่รู้อ่ะ ตอนเรามากับเผือกก็เจอแต่แม่นายอยู่หน้าบ้านคนเดียวนะ
มาเร็วเร็วเร็วเอารีบมาเร็วไม่ได้มากันบ่อยๆนะ
เจ้าแม่ดาราคนนี้เลขแม่น
เจ้าแม่
อ้าวแม่ปลามาร่วมทำบุญหน่อยจ้าแม่หมอมาถึงที่นี่แล้วนะ
ใช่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 
โอ้นั่นสิแม่ปลาช่วยหน่อยโอ้
ไม่ละจ้ะ
ระวังชีวิตของเองเอาไว้ให้ดี
โอ้ยแม่ปลาจะเดือดร้อนกันไปใหญ่แล้วนะ
สวยแน่ๆเลยแม่ปลาเอ้ยพูดกับฉันเหรอจ๊ะ
ก็พูดกับเองนั่นแหละ
เฮ้ย เจ้าแม่ดาราประทับแล้ว ไหว้ไหว้ไหว้แล้ว
ระวังชีวิตของเองให้ดี
เขาเป็นอะไรกันหมดเนี่ย
บ้านจะลุกเป็นไฟ หาความสุขไม่ได้
แล้วพอจะมีทางแก้ไหม
นี่ เองจะต้องสะเดาะเคราะห์ครั้งใหญ่กับข้าแล้วโชคร้ายก็จะกลายเป็นดี
ใช่ใช่ใช่
คนรักที่หายไปก็จะกลับคืนมา
ไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวนะจ๊ะ
ต้องทำบุญนะต้องทำบุญนะจ๊ะ เอา เอาอุ้ยอุ้ยเจ้าแม่เจ้าแม่ รับเจ้าแม่ก่อน
โอ้ย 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 นี่ นี่ฉันเป็นอะไรเป็นเนี่ย
เฮ้ยเจ้าแม่ออกจากร่างแล้วทุกคนอุ้ยสาธุ
อุ้ยสาธุอุ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยอ่ะซุ้มเสียงเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอ่ะ
ทำบุญไหมจ๊ะ เอาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ของรักที่สูญหายที่บอกว่าจะได้คืนมันหมายถึงคนด้วยใช่ไหมครับ
ก็คนที่หายไปนานน่ะจะกลับคืนถิ่น
มันหมายความว่ายังไงอะครับ
ก็ก็หมายความตามนั้นนั่นแหละอืม
ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มอ่ะนะไปหาแม่หมอดาราที่สำนักได้เลย
ได้ลูก
รับรองมีคำตอบ
ไม่อยากรู้อะไรหรอกค่ะขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์ตอบเพื่อนหนู มามานี่เลย
เออจ้า <laughs> ไม่เป็นไรหรอกแม่หมอดาราเขายินดีช่วยอยู่แล้วไป
เธอทำอะไรของเธอเนี่ยส้มจี๊ด อย่าบอกนะว่านายเชื่อหมอผีนี่แล้วอ่ะก็เธอดูที่พวกเขาพูดสิมันหมายถึงพ่อฉันแน่ๆว่าแต่ เขารู้ได้ยังไง โอ้ยปั้นพวกนี้เขาก็พูดอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกใครโดนเขาก็ว่าแม่นนี่พวกเราทำสื่อนะเชื่ออะไรง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
ค่อยๆคุยกัน
ที่จริงอ่ะ ฉันจะเชื่ออะไรมันก็เรื่องของฉันนะ
ใจเย็นๆ
เรื่องนายใช่ไหมได้งั้นฉันไม่ห้ามแหละอยากโดนหลอกก็ไปหาหมอผีนั่นเถอะ นายตามส้มจี๊ดไปเถอะ จี๊ด
คนที่หายไปนานน่ะจะกลับคืนถิ่น
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย แล้วเขามารู้เรื่องพ่อได้ยังไงเนี่ย
พวกนี้เขาก็พูดอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกใครโดนเขาก็ว่าแม่น นี่พวกเราทำสื่อนะเชื่ออะไรง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
หรือว่า เราจะไปสำนักแม่หมอเลยดี ไม่ได้อะ มันไม่ได้น่าเชื่อถือสักหน่อย
มันก็น่าคิดนะ คนสมัยนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้ซะด้วย
ชาวบ้านเชื่อกันเต็มเลยนะคะลุงเมฆ เราจะทำยังไงกันดีคะ
ลุงว่าอันดับแรกเราต้องมีหลักฐานก่อนนะ หรือไม่เราก็ต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเข้าไปตรวจสอบก็น่าจะดีนะ อืม
รอตำรวจ มีหวังนายปั้นโดนหลอกไปแง่แง่
อืม ส้มจี๊ดว่าไงนะลูก
หนูว่าพวกเราตรวจสอบกันเองก่อนไหมคะ ว่าเขาหลอกเอาเงินคนจริงหรือเปล่า
อ๋อ เอ๊ะแล้วเราจะตรวจสอบยังไงดีล่ะ
อ๋อคือหนูเคยเห็นบางรายการนะคะเขาเอากล้องหรือว่ากล้องจิ๋วอะค่ะ
อืม
ไปถ่ายเป็นแบบว่าเป็นหลักฐานนะคะ
อ๋อไอ้กล้องจิ๋วที่เวลาเอาไปไปแอบไว้ใส่ในกระโปรงกระเป๋าแล้วไม่มีคนเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแต่จริงๆแล้วลุงไม่สนับสนุนให้ใช้วิธีนี้หรอกนะมันเสี่ยงเกินไปให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดีกว่า
โห ลุงเมฆรู้เยอะจังครับเคยใช้เหรอครับ
อยากเห็นไหมล่ะ นี่ อยู่นี่ นี่ไง ทัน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 กล้องจิ๋ว เป็นไงลุงเคยใช้ตอนสมัยที่ลุงทำงานอยู่ที่เก่านะ
ขอดูหน่อยสิ
นะ เล็กจิ๋วเลยนะเผื่อเป็นคนถ่ายใช่ไหม
ลุงเมฆครับลุงเมฆครับ
เสียงใครนะ
มามาขอดูหน่อยสิ
ขอดูก่อน
ใครมาเรียกเนี่ย ใครครับ ใครกันอ้าวปั้น
ผม ผมมีเรื่องจะคุยด้วยครับ
เออว่ามาลูก
เอ้าทำไมอยู่นี่กันหมดเลย
ลุงเมฆคะ
คะ
พอดีมีคนบางคนมาหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไปะพวกเรา มาสิ
โอ้จ้า
ไม่จ้า ก็เพิ่งมาเอง
ทำไมเป็นผู้หญิงขี้บ่นจังเลยอ่ะ
ฉันจำเป็นนะ ส้มจี๊ดส้มจี๊ดดูค่ะ ให้เวลาวิ่งตามเธอมาทำไมเนี่ย
เราจะพาพวกเธอไปเปิดโปงแม่หมอดารา
อ๋อ เปิดโปงแม่หมอดารา
เบาๆสิ จะพูดให้ได้ยินกันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
แต่ลุงเมฆบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจนี่
ไม่ทันหรอกรอตำรวจมีหวังชาวบ้านโดนหลอกไปเยอะแน่ รวมถึงนายปั้นด้วยไม่มีสติเลย แต่ถ้าพวกเรามีกล้องจิ๋วแบบของลุงเมฆนะน่าจะดีแล้วทำไมตะกี้ฉันไม่ยืมลุงเมฆมานะ
อันนี้เหรอ
เฮ้ยเผือกเอามาได้ไงอะเป็นขโมยหรือเปล่าเผือกเอาไปคืนเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันติดมือฉันมาฉันไม่ได้ตั้งใจเพิ่งรู้ตัวตอนออกมาไกลแล้ว ฉันเอาไปคืนแน่นอนเอาไปคืนตอนนี้แล้วก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเผือก กล้องจิ๋วตามแผนฉันเลยนี่ กิ้งก่า เรามีอะไรให้ช่วย
อะไรเหรอ
เราอยากได้ไข่ไก่บ้านนายเอาเยอะๆเลยนะ
โอ้โหสะพายกระโปรงกระเป๋ามาซะด้วย จะไปไหนเนี่ยเราป้าน
ผมจะไปกาญจนบุรี
ไปเที่ยวเหรอ
ลุงก็รู้ว่าผมจะไปทำไม
แล้วนี่จะไปกาญจนบุรีบอกแม่เขาหรือยังเนี่ย
ผมไปเองได้
พ่อปราบเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กาญจนบุรีหรอกนะ
ใครมาไลฟ์สดอะไรตอนนี้เนี่ย
หืม มีอะไรอ่ะปั้น
ไม่รู้ใครมาไลฟ์สดในเพจวัยซน Channel ของพวกเราอะครับ
อ้าว
นี่
ไม่ได้ใครเป็นแอดมินเพจใครที่ไลฟ์ได้บ้าง
ก็มีผม แล้วก็เผือกแล้วก็ส้มจี๊ด ทำไมล่ะครับลุงเมฆ
เดี๋ยวลุงดูหน่อยสิ ไม่ได้การละ นี่เรื่องใหญ่แล้วปั้น รีบไปแล้วปั้นไป ไปแล้ว
อยู่นิ่งๆไว้นะอย่าอย่ามีพิรุธนะ
นายตื่นเต้นเหรอ
ยายส้มจี๊ดวางแผนแล้วก็ไม่ยอมมาเอง
เอากล้องไปไว้ในฉลอมเสร็จแล้วก็เอาไข่บังไว้แค่เนี้ยก็ไม่มีคนเห็นแล้ว
ไม่กลัวเขาจับได้ในสำนักเหรอ
ก็ถึงต้องมีตัวแทนนี่ไง โอเค
ใช่เหรอ
ใช่
เอ้าไอ้หนูสองคนนั่นน่ะ ยืนขวางทางทำไมอ่ะเข้ามานั่งนี่สิ
ครับครับ
เห็นไหมเนี่ยลุงกับป้าเขาจะเข้ามาแล้วเข้าไม่ได้อ่ะน่ะ เอามามา
ครับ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 
เฮ้ย เอาฉลอมไข่มาทำไมอ่ะ
คือคือ แม่ผมไม่เอามาฝากแม่หมอดาราครับ จะเอาไปไหนครับ
อ๋อ ก็ไปเก็บข้างในไง
เอาไปไม่ได้นะครับ
ตกลงมันยังไงกันจะให้เอาไปหรือไม่ให้เอาไป ถ้าไม่ให้เอาไปเอากลับไปก็ได้นะหนูนะ
ทำไงอ่ะ กล้องจิ๋วไปแล้วจะเอาอะไรถ่าย
ระยะแค่เนี้ยบลูทูธจะถึงเหรอ ถึงสิ ใกล้ๆแค่นี้เอง อ้าวเฮ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
กล้องจิ๋วไม่ได้อยู่ตรงที่เขาทำพิธีแล้ว
เฮ้ย แล้วมันกำลังไปไหนอ่ะ
แบบนี้ก็ไม่รู้เลยว่ายักษ์เผือกคุยอะไรอยู่ตรงไหน แบบนี้เสี่ยงถูกจับได้
เอาไงล่ะส้มจี๊ด
อ้าวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไข่พี่ชาวบ้านเข้ามาฝาก
โอ้ชาวบ้านแถวนี้เนี่ย ให้แต่ของกินเงินทองไม่รู้จักให้อ่ะ วางไว้เนี่ยแหละ เออเออเออแล้วไปบอกอุดดี้ด้วยว่าถ่วงเวลาชาวบ้านไว้ก่อน แล้วก็เอาเงินบริจาคมาเยอะๆเดี๋ยวให้ข้าพักกินข้าวกินน้ำก่อนนะเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอุ้ยเล่นผีเข้าทั้งวันเออ ไปไปไป
ได้พี่เดี๋ยวฉันบอกอูดอีทให้
อืม
ยังไงก็เร็วๆหน่อยแล้วกันนะ
เออ
ชาวบ้านรออยู่
อืม ฮัลโหลฮัลโหล อืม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  เงินแค่สี่หมื่นอ่ะ โอ้ย หาวิธีไหนเหรอก็วิธีเดิมไง นี่นะชาวบ้านแถวเนี้ยมันโง่จะตาย
พวกเรามาช่วยแล้ว
นี่มาเล่นอะไรกันตรงนี้ เสียงดังมากเลยเนี่ย เอ้า หนูที่คุยกับพี่เมื่อเช้านี่
เออใช่ค่ะ
ยังไง เมื่อเช้ายังเห็นห้ามไม่ให้เพื่อนมาอยู่เลย ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
หนูไม่ได้เปลี่ยนใจค่ะ หนูไม่ได้มาหาแม่หมอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยติ๊งติ๊งติ๊ง อ๋อ <laughs> ใครไลฟ์สดเนี่ยโอ้ยคนแชร์เยอะจังเลย เพจ วัยซน Channel <laughs> อะไร วะ ยังไง เอาเฮ้ย หน้าเรานี่หว่า แก แกเป็นใคร ล้อเลียนฉันเหรอฮะ เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ นี่มันเรานี่แล้ว ตายละที่เมื่อกี้พูดไปอ่ะ โอ้ย ตายแน่เลย ใครเป็นเจ้าของกล้องจิ๋วในฉลอมไข่
ของผมไหมครับ เอาก็เขาถามว่าของใครก็มาของฉัน
จับตัวมันให้หมด
ตำรวจตำรวจหนีแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรอย่าจับอย่าจับฉันเฮ้ยเฮ้ย
มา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 เผือกเป็นไง มีใครเป็นไรไหม ฮะ คุณโอเคไหม
หนูขอโทษค่ะ ก็หนูกลัวไม่ทันนี่คะหนูกลัวชาวบ้านแล้วก็
อืม
ชอบ
อืม
จะยิ่งโดนหลอกกันไปใหญ่
ใช่ครับ คือส้มจี๊ดไม่อยากให้ปั้นโดนหลอกด้วยครับลุงเมฆ
พูดพูดมากจริงๆ
ฉันไม่โดนหลอกหรอก พอดีฉันไปหาข้อมูลในเน็ตดูแล้วแหละ เออส้มจี๊ด ยังไงอ่ะก็ขอบใจนะ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ย เอาเถอะเอาเถอะ พวกเราไม่เป็นอะไรเนี่ยลุงก็ดีใจแล้วดีแล้วนะ แต่อย่างน้อยๆไอการไลฟ์ของพวกเราครั้งเนี้ย มันก็เป็นหลักฐานที่ให้คุณตำรวจเนี่ยเอาผิดกับแม่หมอดาราคนนี้ได้ด้วยนะ ซึ่งเก่งมาก แต่ห้ามทำอีกเด็ดขาดเข้าใจไหม
ครับ ลุงแม่คะ
จ๋า
หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
อืม
พอดีไม่อยากอยู่แถวนี้
อืม
พวกเราเผือก ยักษ์ ต๋องกิ้งก่าแล้วก็ ชิ กลับบ้านกันเถอะพวกเราห้าคน
ไปสิ
แต่จ้า
ไปอะไร
ลุงว่าปั้นเนี่ย รีบไปขอโทษจี๊ดเขาสักหน่อยก็ดีนะ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอะครับ
ไม่เห็นจะยากเลยก็แค่เดินไปบอกจี๊ดว่าส้มจี๊ดเราขอโทษนะ แค่นี้เอง
เอางั้นเลยเหรอครับลุงเมฆ
ใช่ก็แค่นั้นแหละ ลุงว่าไปขอโทษเขาก่อนดีกว่าก่อนเขาจะงอนมากไปกว่านี้นะ เออ เออปั้นปั้น
ครับ
เรื่องพ่อปราบเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ พ่อปราบเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แน่นอน ลุงจะช่วยปั้นตามหาพ่อปราบเอง
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
ไปเลยไปเลย ตามเพื่อนให้ทันนะ
พอผมถามลุง ลุงก็ตอบว่า
<laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ลุงลุงก็ไม่ตอบ
นี่หนูสองคน เฮ้ย มองอะไรกันอยู่ เราได้คนละสองคำถามนะ
อะไรติ๊ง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  โอ้ ใครไลฟ์สดเนี่ย คนเชยเอ้ยคนแชร์คน
ครับรีบรอครับ ยักษ์ ทำไมไปยิ้มไปนะยักษ์ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะขอเข้าห้องนี้ได้ไหม
ได้ได้ครับ
ผมก็พูดผิดเองเหมือนกัน
นี่ก็รีบเหลือเกิน คัดก่อน